สาดีพี่น้องสวัสดีถุกหมดสุดวันเด้อยินดีตอนหับขอสูสอ่ส่งเปล่าไกลพี่น้องพัดเขาพี่น้องมานน่พัดเขาให้เด็กๆมาหน,นี้ี่นาองพัดได้เท่าหน่อยสบายดีพี่น้องเด็กๆสดืดมากพี่น้องเ้ยพ่วมจิ้งแมวสีพัดนี่อยากินเขาพัดวาสัา ก็เลยเห็ดจัดไปเด็กอยากพัดอาเหน่อยมาโฮมโมกันไหมอ่ะนี่แหละพี่น่อขาเทโฮเนาะเอามาพัดต่ละหน่อยเอะหน่อยหมอกธา Não é น้องๆาเขามาถาอะไรเหรอสบายดีเนาะสบายดีป่าลูกสบายดีป่าลูกสบายดีป่าลูเออห่อนบอกวันนี้น่องเนอะห่อนเนาะห่อนเนาะอันไอ้นนองมาทางาไม่เนาะเอออะไรนาะนี่เด้ส์ะ mọi sẽ đoạn này nó người mọi nó mọi người mọi người cho người mọi người mọi nè hả? Okay, người okay, nè. บ่เหยียงออกมายังบ่ไปชิบูด์ลอกพูงยิงเขากนี่้มาใหม่อ้อองนลองพูหยิงมาจากไในบ้านเลยไอคือบุเห็นเออลูกไผ เออเออลองคำดีนะบ่เออร้อยของเงี้ยอไหร้อยอสองเอ่อมีได้ทเนมนีวันยังวอนจันวันที่เท่าไหร่เดือนยัง ตกใจเมือ่เอเมื่อไหนไปสวันนัน่นไปกับพ่อไปอยังอืมแล้วสบายดีลุงสบายดีล,ดยดลุงทเเงุเอออระวังเด้อขี่รถเด้อระวังเด้อ เหมือนผุดไปสวรรค์อีกไปยังสักยาหร,อหรอเออเอาค่อยไปอ่ะทุกเดือนหมดรืึวะเมื่อไรเ,เ,เออ ามสิบคนพี่น้อยมั well. ้กเนี่ยรับเล็วร <br island> <tr> ับเอเลยพี 1. ่นอยเล เดี๋ยวเดี๋ยวเหยอเย่อเฮ่ยวไม่กินไม่ไหลใส่นะว่ายสนี่เวินเอวหยดองวกัน

มันก yes ็มีนะน้ำหิวแหงเนี่ยนี่ได้กมขต้เรือหน่อยสักไปเยมันเนี่ยอมายขต้มนเรลือหน่อยสักแล้วยามอนอะไรินขาดนปุ๊โอ้ยกะ ใสจ้มาเลื้อป่าเปิดเปิดปุซีแตกดูเ<อ>นี่ยน่ะแก่เสียใส่นะใส่เปื้อนปาหมูบุกจอาเนี่ยยิ่งเก่งได้ไหมใครชอบนักจ่อยอลูกใดเนี่ยควาลูกใครจอนะอฮะลูกไอ้มือหมแมนไอ้มือแขว่งโอ้ลูกนักควันดูเออขาอ่านแล้วบอ เอ้กิอนท้องนอนหนูกินขอนไ่มีน้อยก็นห้องอกินยังกบอนนนกินตาเกลที่ไหน่อมันยืนกินหมก็มานั่งกินผมหางนั่งโอ้ยผูสิพหางไปไทยนาเลยโอ้ยนาเงนะผมพังผมพังมึอจำพอดผมเขายก่เป็น

น่องันี้ยคำดีำด,ดอีน้นเยพี่น่องนวะันนี้สีรวบรวบในบินอีเมน่จะลงไปอยู่ไหมเดีว,วจะรวบเบื้องไหนน่องอีกอีกอันเนาะ 哟，吓我！吓我！啊、<laughs> 嗯？<laughs> 我爸在叫我们。 กินเบอร์อดรเยอะด้บอรหอยเม่าด้วยแก่จอมนี่้องจอมควันอยู่พี่น้อยหองอามุ่มห่อใน่อทออกอยูได้ท่อจืดห่างเดี๋ยจืดห่างก่นอีกก่นแยกออก

เก่าแล้จ uh, no, ึหอยจ็เบื่อลยกล่เาเสียเโอ้เอาเสียน่องมอนโกใจขูดเอาบก้่อี้่กินยั้งเมืนกินเ่าอ่แลวกินมืเ่แล้วกบเบื่อ้มัน

เอ็มหนังผิวเดียวพี่น้อยของเอ็มเอาไปเอาไนเอา้อาใส่ใส่้นมเอก่ม็ดเทาเล่เทาเล่นเม็เทากอน้าใส่ก้เลยเนาะเอ้าไ่าฮ่าฮ่นได้กับบุงอกนะบุ ข้าวนคกิมาแชร์แต่เป um, like ็นขบเคียวแล้วพี่น้องก่ขอขอบใจเนาะ้างสมาคมในไลน์เนาะที่พ่อนับนุนเล็กน้อยหนังเฮียนเท่านะเนาะซื้อยังไงเจ้าซื้อยังไง แกแนนสื่อจริงนะพุ่งทำหุ่งไอีกทีเอเ้ไม่ลืมทงอย่างไปบุทงอ่มันลืมงอ่ตอนแรงไปโรงนีนยังทำอาหมวอกใส่ไปเริ่น่หอนนะเดี๋ยวบสบายดิลูกใหยเสือฟ้านี่สุช่านน่มองอ่ะหลายยุ เออหลกมโมกขันหน่อยเนาะเน่อันเน่าอันหลังอาชญาอาชญากรรมาหาโมกินแบบแบบเครื่องน้อยกินเต็มที่เล็มดีใจน้อยดีใจอะไรอย่างี่น้องกินแบบนี้

嗯。Uh.